อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์มากๆที่เราได้กลับมาพบเจอกันในคลิปวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งโดยที่เราก็ได้นำสาระความรู้ดีๆแรงบันดาลใจนะครับมาฝากพี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคย ซึ่งคอนเทนต์หรือว่าเรื่องราวที่เราได้นำเสนอเนี่ยนอกจากมีความสนุกความบันเทิงอะไรต่างๆที่พี่น้องเนี่ยจะได้รับไปเนี่ยยังได้บุญอีกครับจากการที่อ่ารับชมหรือว่าแม้กระทั่งการแชร์ไปก็ยิ่งได้บุญส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนครับสำหรับวันนี้เราก็ได้นำเรื่องราวของมุอัลลัฟท่านหนึ่งหรือผู้ที่เปลี่ยนมานับถืออิสลามเนี่ยมาฝากพี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคย ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ เป็นคนที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับพี่น้องหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอเมริกากับมุสลิมเนี่ยดูว่ามุสลิมอาจจะน้อยหรือเปล่า แต่ความเป็นจริงเนี่ยในอเมริกาเนี่ยมีผู้ที่เปลี่ยนมารับนับถืออิสลามเนี่ยมากมายมากเลยครับแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยอย่างมากเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจะเป็นใครที่ผมจะมานำเสนอหรือพูดถึงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า สำหรับวันนี้นะครับผมได้นำเรื่องราวของคุณ Dave Chappelle นะครับหรือว่าชื่อเต็มก็คือเดวิดคอรีเวเบอร์แชปเปลนะครับตัวเขาเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เขาได้เกิดมาในกรุงวอชิงตันดีซีนะครับแต่ก็ได้เติบโตขึ้นมาในซิลเวอร์สปริงรัฐแมริแลนด์ ตัวเขาเนี่ยเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่เราจะเห็นผลงานของเขาเนี่ยเป็นที่ประจักษ์หากใครดูทีวีของทางฝรั่งนะครับหรือว่าทาง สหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็จะได้เห็นผลงานของเขาอยู่บ่อยๆเลย ซึ่งก็ มีความโด่งดังนะครับมีความสนุกแล้วก็เป็นผลงานที่บอกได้เลยว่าการันตีเรื่องคุณภาพอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ รับรางวัลไม่ว่าจะเป็น Emmy Award ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากการที่เป็นแขกรับเชิญใน Saturday Night Live นะครับ หรือว่าจาก Netflix เอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้นะครับ และนอกจากรางวัล Emmy Award เนี่ยเขายังได้รับรางวัลของ Grammy Award อีกด้วยซึ่งในชื่อของ Grammy เนี่ย ก็แน่นอนว่ามีความเป็นสากลมีความโด่งดังและการันตีในเรื่องของคุณภาพ เขาได้แสดงในภาพยนตร์หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็น Robin Hood Men in Tights นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม The Nutty Professor นะครับหรือว่า You Have Got Mail Blue Steak อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นผลงานที่มีชื่อเสียงแล้วก็เชื่อว่าใครที่เคยดูเรื่องซีรีส์หรือภาพยนตร์อะไรเงี้ยก็ต้องได้เคยได้ยิน เรื่องราวหรือชื่อภาพยนตร์หรือซีรีส์เหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับ ตัวเขาเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับในด้านการแสดงหรือว่าได้การทำงานของเขาเนี่ย ซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาพิเศษกับเรื่องตลกเรื่องหนึ่งครับซึ่งมีมูลค่าถึงยี่สิบล้านดอลลาร์นะครับกับทาง Netflix อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ย นอกจากความประสบความสำเร็จในด้านของอาชีพหรือการแสดงของเขานะครับ ในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาก็ได้รับการสนับสนุนอย่างมากนะครับจากพ่อแม่ก็มีส่วนที่ทำให้เขาเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง แต่ว่าใครหลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยชีวิตเขาง่ายหรือเปล่า จริงๆเนี่ย ตัว ของคุณ Dave Chappelle เนี่ยเขาได้ทุ่มเทให้กับการแสดงทุ่มเทให้กับสิ่งที่เขาเป็นทุกวันนี้มาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงของทางโรงเรียน เป็นหัวหน้าในโรงละครฟอร์ดอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็สำเร็จการศึกษา ใน Duke Ellington นะครับ School of Art ในวอชิงตันเนี่ย ในส่วนของศิลปะการแสดงละคร แน่นอนว่าในสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยได้ถูกหลอมและเติบโตขึ้นมาเป็นนักแสดงที่ดีอย่างเช่นเช่นดีเลยนะครับ ในส่วนของคุณ Dave Chappelle เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าเขาเป็นมุอัลลัฟใช่ไหมครับนอนแน่นอนว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมาก มีความมุ่งมั่น เราจะเห็นได้ว่าจากการที่เป็นวัยเด็กเขาเนี่ยเขาได้ทุ่มเทแล้วเขาก็มีความสนใจในเรื่องของ อ่าการเมืองอย่างมาก เพราะเขาก็ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรให้มันเกิดสิ่งที่ดีขึ้นบนโลกใบนี้นะครับ รวมถึงทัศนคติที่ดีที่เราจะเห็นได้ ถ้าเกิดเราดูจากการแสดงเขาหรือการสัมภาษณ์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการที่เขาเนี่ยได้เปลี่ยนมารับนับถืออิสลามกันดีกว่า คุณแชปเปลนะครับเขาได้เปลี่ยนมารับนับถืออิสลามเนี่ยปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กับทางนิตยสารไทม์นะครับ ในฉบับเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้า นะครับ ว่าตัวเขาเนี่ยปกติเนี่ยเขาไม่ค่อยจะพูดเรื่องเกี่ยวกับศาสนาของเขาเนี่ยออกทางสาธารณะในทีวีหรือว่าในการออกอากาศอะไรบ่อยๆ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนสงสัยนะครับว่า อ่าทำไม เขาถึงไม่ค่อยมีปรากฏถึงเรื่องราวที่เขาเนี่ยรับนับถืออิสลามเลย อันนี้ก็เป็นส่วนที่มาเฉลยนะครับ เพราะว่าเขากลัวว่า คนเนี่ยจะเหมารวมใน ความผิดพลาดหรือสิ่งที่เขาทำบางครั้งเนี่ยซึ่งมันอาจจะ ไม่น่ารักไม่ถูกต้องตามหลักการอิสลาม หรือแสดงอะไรออกมาที่เป็นข้อผิดพลาดจนคนเนี่ยเหมารวมว่าเอ๊ะ มุสลิมทุกคนเป็นอย่างนี้หรือเปล่า อิสลามสอนไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกครับว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะให้ความสวยงามของอิสลามเนี่ย ต้องมา รวมกับ พฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะผิดพลาดไปในชีวิต แต่แน่นอนครับเขาก็เก็บศรัทธาเขาหรืออิหม่านเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ซึ่งก็มีความผูกพันกับพระเจ้า แล้วก็ได้ถ่ายทอดต่อไปให้กับบุตรหลานของเขานะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเลย เขาเนี่ยได้ แต่งงานนะครับกับคุณเอเลียนเมนโดซาเมนโดซาเอเฟรนะครับ ขอโทษนะครับ ถ้าเกิดออกเสียงผิด และเขาก็อยู่กับบุตรชายสองคนนะครับ ก็คือสุไลมานกับอิบราฮิมนะครับ แล้วก็รวมถึงชาน่านะครับ เป็นลูกสาวของเขา ในฟาร์มที่มีขนาด หกสิบห้า เอเคอร์ ในแถวแถวเยลโลสปริงนะครับ แล้วก็เขาก็ได้ใช้ชีวิตที่ มีทัศนคติที่ว่า คุณเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้เงินห้าสิบล้านเหรียญเพื่อใช้ชีวิตในโลกหรือในส่วนนี้เลย เพียงแค่รอยยิ้มและทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ย พวกคุณก็จะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีตลอดกาล นั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาเนี่ยก็ได้อาศัยและก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะครับ แทนที่เขาอาจจะใช้ชีวิตอู้ฟู่หรูหราอยู่ในเมืองกรุงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลือกที่จะอ่ะเราอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือความศรัทธาและก็แรงบันดาลใจหรือว่าทัศนคติต่างๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตเขาไปสู่ในวันที่ดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของเขาที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ก็หวังว่าพี่น้องเนี่ยจะได้รับสาระความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็หวังว่าพี่น้องเนี่ย ก็จะ ได้นำเรื่องราวของเขาเนี่ยเป็นคติเตือนใจหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจกับตัวเองนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะเอาเรื่องราวของใครมาเนี่ยก็อยากให้ฝากพี่น้องเนี่ยติดตามคลิปวิดีโอของเราเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือคลิปวิดีโอของเราเนี่ยในคลิปเก่าๆเนี่ยก็มีคลิปที่น่าสนใจอยู่อย่างมากเลย ก็อยากจะให้พี่น้องเนี่ยอ่าย้อนคลิปดูนะครับ รับรองได้ว่าพี่น้องจะติดใจเป็นอย่างมากเลย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราเนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องลาไปจริงๆละ ก็อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์